ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หลวงพ่อเงินท่านแนะมา เผยบทสวดเพื่อเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตพลิกผันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ สุดยอดชีวิตวิบัติมรสุมรุมร้าวก็แก้ได้ ที่มาของพระคาถานี้ว่ากันว่าที่สาวัตถีมีตายายสองคนมีอาชีพหาปลาตลอดชีวิตไม่เคยทำความดีเลยวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณว่าตากับยายคู่นี้เคยถวายสังฆทานแก่สมเด็จพระพุทธตันหังกรมาก่อนแต่ก็มีการยักยอกเงินในสมัยพระพุทธเมธังกรผลกรรมเลยต้องตกมาเป็นคนทุกข์ยากหลายชาติพระองค์เห็นว่าสองตายายนี้จะต้องตายไปใน7 วันจึงควรจะสอนให้ภาวนาเพื่อไม่ให้ไปทางอบาย พอรุ่งเช้าพระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปที่ตากับยายพักอาศัยพอไปถึงพระองค์ทรงแสดงพระฉัพพรรณรังสีจนตากับยายสองคนเลื่อมใส ได้ห่อข้าวยาคูใส่บาตรพระองค์ทรงถามว่าอยากรวยไหมตากับยายก็บอกว่าอยากพระองค์บอกว่าตถาคตจะให้คำภาวนาแล้วจะรวยตายายก็ดีใจแต่ต้องนั่งบ่นภาวนาไปนะห้ามจับปลานะตายายทั้งสองก็รับคำจะนั่งภาวนาคำที่พระพุทธเจ้าทรงให้ สำนักพระยายมนายบัญชีก็อ่านความดีความเลวของดวงวิญญาณทั้งสองและเรียกวิญญาณกุ้งปลาเต่าที่ตายายเคยฆ่ามาให้การปรากฏว่าไม่มีใครมามีแต่เต่ามาบอกว่าเธอทั้งสองภาวนาคาถานี้เป็นการแผ่เมตตาขออโหสิกรรมฉันไม่โกรธเธอหรอกอโหสิกรรมให้ แล้วเต่าก็เดินจากไปพระยายมราชจึงเสด็จลงจากบัลลังก์ตรัสว่า ไม่มีเจ้าทุกข์ตายายใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเกิดที่จาตุมหาราชิกาได้ตายายก็งงว่าตนได้ฆ่ากุ้งปลาเต่ามามากมายแต่ทำไมได้ไปสวรรค์พระยายมราชบอกว่าก็พระที่พวกเจ้าเจอคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคาถาที่ให้คือ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ แปลว่า กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ พวกโจทก์ก็เลยอโหสิกรรมหมดท่านก็ว่าดวงจิตเจ้าทั้งสองผูกกับคำภาวนานี้พูดถึงพระพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานไม่อาจลงอบายภูมิได้ ได้ไปจาตุมหาราชิกาขึ้นไป หลังจากนั้นพระโมคคัลลานะได้ไปพบเทพบุตรเทพธิดาทั้งสองนี้จึงได้จดจำพระคาถานี้ไว้ตกทอดมายังพระครูใหญ่วัดเมืองพิจิตรอาจารย์สมเด็จพระพุทธจารย์โตและหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกทีได้เรียนกันจำสืบมา เปลี่ยนศัตรูให้กลับใจด้วยอภัยทานวิธีการแผ่เมตตาให้ผู้คิดร้ายแก่เราทำอย่างไรให้เห็นผลเร็วที่สุดคำสอนหลวงพ่อพุธ ผู้ถาม การแผ่เมตตาให้ผู้คิดร้ายแก่เราหากจะให้ผลเร็วควรทำอย่างไรกินเวลานานเท่าไรจึงจะได้ผลถ้าไม่ได้ผลแสดงว่ากิเลสของผู้รับหนารับไม่ได้ หลวงพ่อพุธ การแผ่เมตตานี้จะให้ได้ผลเร็วหรือไม่ได้ผลเร็วนั้นมันต้องอาศัยทั้งสองฝ่ายถ้าหากสมมุติว่าผู้แผ่เมตตาก็มีพลังจิตพอที่จะส่งกระแสให้เขาได้รับผลผู้รับก็มีพลังจิตพอที่จะติดต่อสื่อสารรับรู้กันได้อันนี้สำเร็จเร็ว ทีนี้การแผ่เมตตาโดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ว่าใครแผ่เมตตาให้แต่อิทธิพลความปรารถนาดีต่อกันซึ่งเราตั้งไว้ในจิตในใจของเราก็สามารถบันดาลให้เกิดผลแก่ผู้รับได้เหมือนกันทั้งที่ผู้รับไม่รู้เพราะมันเป็นพลังจิตอันหนึ่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแผ่เมตตาที่ได้ผลอย่างแน่นอนที่สุดก็คือว่าตัวของผู้แผ่นั้นทำให้จิตมีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขาเป็นอุบายกำจัดความอิจฉาริษยาหรือกำจัดกิเลสที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่โหดเหี้ยมในจิตในใจให้หมดไป การแผ่เมตตานั้นควรแผ่ให้ตนเองก่อนคือต้องปรารถนาความสุขให้แก่ตนเองเสียก่อนโดยวิธีสร้างความรักตัวเองในทางที่ถูกที่ควรคือไม่ทรมานตัวเองด้วยการกระทำด้วยความคิดที่ผิดผิดทำตัวเองให้มีอำนาจทางจิตด้วยความดีเสียก่อนแล้วค่อยๆขยายวงเมตตาออกไปยังผู้อื่นสัตว์อื่นตามลำดับแม้ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ไม่ชอบหรือเป็นศัตรูกันก็ตามเพราะถ้าหากสามารถแผ่เมตตาไปให้ผู้ที่ไม่ถูกกันได้นั่นแสดงว่าผู้นั้นยกระดับจิตให้พ้นจากอำนาจความโกรธเคืองหรือความอิจฉาริษยาได้แล้วด้วยเมตตา เพราะเมตตานี้เป็นเครื่องกำจัดกิเลสคือโทสะเราควรแผ่เมตตาทุกวันอย่างน้อยก่อนนอนทุกคืนถ้าสามารถทำให้มากครั้งต่อวันได้ก็จะยิ่งดีเป็นกำไรชีวิตเช่นนึกแผ่เมตตาทุกอิริยาบถขณะเดินไปตามถนนหนทางขณะนั่งรถไปทำงานขณะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือขณะนั่งพักผ่อนณที่ใดที่หนึ่งหลังจากว่างงานเพราะในขณะนั้นจิตใจจะปลอดโปร่งเหมาะที่จะแผ่เมตตาอย่างยิ่งและในขณะนั้นเท่ากับว่าได้ทำกรรมฐานไปในตัวด้วยเพราะการแผ่เมตตานี้จัดเป็นกรรมฐานประการหนึ่งที่จะทำให้ใจสงบเย็นลงได้และจะคอยควบคุมจิตให้นึกคิดไปในทางที่ถูกที่ควรได้รวดเร็วฉะนั้นแม้ว่าผู้แผ่เมตตาจะทำได้เพียงวันละเล็กวันละน้อยแต่ทำทุกวันจนติดเป็นนิสัยก็จะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้ คำอธิษฐานจิตประจำวัน บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตระธรรมเก้าในทันทีข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไป ในวัฏสงสาร ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์แด่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ18ประการ ขอให้ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีลไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าวคือกามคุณ ขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงคบมิตรชั่วพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาสติหิริโอตัปปะความเพียรและขันติพึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนเขลาคนหลงงมงาย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรมขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขัดในธรรมะที่ควรรู้ประดุจลมพัดในอากาศฉะนั้น ขอความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อคุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ เมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรม ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาได้อุปสมบทแล้วเป็นคนรักษาศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดา ขอได้เป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวกตรัสรู้ได้พลันกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศอันประกอบด้วยธรรมมีวิชาเป็นต้น ถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลธรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเทอญ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลเพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ